มาลงหนุนวัดกันนี่มันไปต่อ
อืม เรียนที่เดียวกันเนี่ย
เรียนเดียวกัน เขาไปเรียนก่อนที่หลายปีสองสามปีแล้ว
อ๋อไอ้น้องพอดนั่นแน่
บออีพ่อยพี่มันคนใหญ่
พี่ อ๋อพี่พอดนี่
อืม มันคือลูกไหวพอด
ก็เห็นอีแมวมันโพสต์ประจำ
อืม
ราดหน้า ยอดผัก เอ้าไปกินก็ได้เลยเด้ สุกแล้ว เรียกเรียกลูกค้ามากินพี่จอด
เอาเว้ยเออไปหลุด ฮะ
เขาก็รดน้ำพักอยู่นี่
อืม
ถ้าน้ำมันถ้าเย็นน้ำมันไม่เหนียวก็
เวฟ
ก็เวฟหรือว่าใส่แป้งเพิ่มก็ได้
ใส่อะไร
ละลายแป้งใส่เพิ่มแป้งมันน่ะ
อืม
นั่นเอง
ไม่ต้องใส่น้ำเปล่า
เพราะว่าไม่ต้องใส่เติมน้ำเปล่าแล้วเพราะว่าถ้ามันถ้ามันขึ้นตัว
อืม
เราก็ อุ่นมันแล้วเราก็เอาละลายแป้งใส่อีก แค่นั้นเองเพราะว่าฉันทำอยู่กับบ้าน เพราะบางทีมันนั่นแหละมันคืนตัวมันใช่ไหมล่ะ